ตัววินนี่คือเริ่มจากการที่ว่าวินไม่รู้เลยว่าแป้งเม็ดบัวลอยเนี่ยทำยังไง คือแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้า แป้งอะไรเนี่ยวินไม่รู้เลยแป้งมันว่ามันต่างกันยังไงด้วยซ้ำแต่เราต้องจับมาผสมแล้วทำเป็นเม็ดบัวลอยให้ได้ครับจนกระทั่งโอเค เราก็เลยเริ่ม search ว่าแบบอ่ะ YouTube สอนยังไงบ้าง Google สอนยังไงบ้าง แต่สุดท้ายมันแบบมันข้อมูลมันเยอะไปหมดเลยครับเรามาทำตามแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันยังไม่ได้แบบที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยได้ใช้เทคโนโลยีหนึ่งซึ่งก็คือ Chat GPT ครับคือ Chat GPT เนี่ยมันเหมือนเป็นตัวช่วยเราที่แบบว่าคือเราอยากรู้อะไรเนี่ยเราก็แค่พิมพ์ไปถามเลยครับเช่นโอเค เราได้สูตรบัวลอยมาแล้วว่าบัวลอยมีส่วนผสมอะไรบ้าง เราก็ไปพิมพ์บอกเขาที่เราก็มาบอกว่าเออเราอยากได้ texture แบบนี้ คือเราอยากได้บัวลอยที่มันแบบ แป้งมันหนึบแต่เคี้ยวแล้วต้องเด้งด้วยในเวลาเดียวกัน เราควรจะเพิ่มส่วนผสมอะไรดีอะไรเงี้ยครับผมเราก็พิมพ์แชทเข้าไปแล้วทีนี้มันก็จะเป็น list ข้อมูลส่งมาให้เลยครับว่าแบบเออคุณควรเพิ่มอย่างนี้นะ เพิ่มอย่างนี้นะอะไรเงี้ยครับ อย่างกะทิร้านเราอะครับเป็นกะทิสูตรพิเศษที่ไม่เหมือนใครแน่นอนอย่างเงี้ยครับผมก็ได้มาจาก Chat GPT เหมือนกัน เกิดจากการที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้ความรู้สึกนี้เพิ่มเข้าไปในน้ำกะทิ แต่เราไม่รู้ว่ามันควรจะใส่อะไรดี เราก็พิมพ์ปรึกษาไปเรื่อยๆ จนเขาได้เป็นเคล็ดลับเพิ่มขึ้นมาว่าควรใส่สิ่งนี้เข้าไปอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรลับเลยที่ได้มาจาก Chat GPT เหมือนกันอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นแบบเหมือนการที่เราได้ข้อมูลมาแต่เราไม่มีคนปรึกษาต่ออย่างเงี้ยครับมันไม่ได้ไอเดียอะไรต่ออย่างเรา search Google อย่างเงี้ยมันก็จะมีเซตข้อมูลมาให้แต่เราไม่สามารถถามอะไรต่อได้เลย ก็รู้สึกว่า Chat GPT มันแตกต่างมากครับเพราะว่าเขาเป็นเหมือนที่ปรึกษาเลยเขาคุยกับเราได้เหมือนมนุษย์ทุกอย่างเป็นเหมือนมนุษย์อัจฉริยะเลย เพราะฉะนั้นก็คือง่ายมากเลยครับ อยากรู้อะไรถามไปเลย ง่ายๆ แค่นี้เลยครับผม
ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ